สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ จากช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะคะ Neville Goddard Official ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เขาพูดถึงหลักการที่ว่าสภาวะภายในของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่กำหนดความเป็นจริงภายนอก
อืม ใช่ครับ
โดยเฉพาะ 2 เรื่องหลักๆ เลย คือพลังของการใช้จินตนาการ ใช้ความรู้สึกก่อนนอน เพื่อสร้างสิ่งที่เราอยากได้
ครับ
กับอีกเรื่องคือการตีความความรู้สึกถูกแยกออกมาใหม่ ว่ามันไม่ใช่เรื่องแย่ แต่เป็นการเตรียมตัวเพื่ออะไรที่สูงขึ้น
น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ มาลองทำความเข้าใจแก่นความคิดเทคนิคสำคัญสำคัญของเขากัน เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ
ได้เลยครับ
เริ่มที่เทคนิคแรกก่อนเลย การสร้างความจริงด้วยจินตนาการก่อนนอนคือคำสอนเขาบอกว่า จินตนาการไม่ใช่แค่ฝันกลางวันนะคะ แต่เป็นเครื่องมือสร้างสรรค์เลย
ครับ เป็นพลังสร้างสรรค์
ใช่ค่ะ แต่ประเด็นสำคัญเหมือนจะอยู่ที่การรู้สึกถึงสภาวะที่สำเร็จแล้วจริงๆก่อนที่เราจะหลับไป
ถูกต้องครับ เน้นที่ความรู้สึก
ขัดแย้งในใจตรงนี้ยังไง
เป็นคำถามที่ดีครับ คือ แก่นของมันอาจจะฟังดูสวนทางนิดหน่อยนะครับ คือการสร้างความจริงเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากการลงมือทำข้างนอก
อ๋อ ไม่ใช่เริ่มที่การกระทำ
ไม่ใช่ครับ แต่เริ่มจากการเป็นจากข้างใน คือการรู้สึกถึงสิ่งนั้นอย่างสมบูรณ์ในโลกภายในเรา โดยเฉพาะช่วงก่อนหลับเนี่ยแหละครับ
ทำไมต้องเป็นช่วงก่อนหลับคะ
เพราะเชื่อกันว่าเป็นช่วงที่จิตใต้สำนึกของเราเปิดรับข้อมูลได้ง่ายที่สุด เหมือนเรากำลังจะประทับตราลงไปในส่วนที่ทำงานเบื้องหลังความคิดเรานะครับ
อืมอืมเข้าใจค่ะ
สิ่งที่เขาเน้นย้ำมากๆก็คือ ต้องรู้สึกถึงฉากหลังจากที่ความปรารถนานั้นสำเร็จไปแล้วนะครับ
หลังจากสำเร็จแล้ว
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่คิดถึงภาพ แต่ต้องดำดิ่งลงไปในความรู้สึกนั้นเลย แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือ ปล่อยวางความกังวลไปเลยว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไง
แล้วถ้าเรายังสงสัยล่ะคะ แบบมันอดคิดไม่ได้
เขาแนะนำว่าไม่ต้องไปสู้กับมันตรงๆนะครับ แต่ให้ค่อยๆ แทนที่มันด้วยความรู้สึกของความสำเร็จที่เราต้องการ คือทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ ทุกคืน
อ่าฮะ
จนความเชื่อมั่นหรือความรู้สึกนั้น มันเข้ามาแทนที่ความสงสัยไปเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเปลี่ยนโฟกัสจากความคิดมาที่ความรู้สึก แล้วก็ทำซ้ำๆจนมันกลายเป็นเรื่องปกติเข้าในใจเรา เหมือนเราจูนคลื่นวิทยุให้ตรงช่อง
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลยครับ เป็นการปรับสภาวะภายใน
ทีนี้พอเราเข้าใจเรื่องพลังของการปรับสภาวะภายในด้วยความรู้สึกแล้วนะคะ ลองมาดูอีกสถานการณ์หนึ่ง ที่คำสอนนี้บอกว่ามันก็เชื่อมโยงกับโลกภายในเหมือนกัน
ครับ
นั่นคือความรู้สึกของการถูกแยกออกมา หรือความโดดเดี่ยว ที่หลายคนอาจจะมองว่า เอ้ย มันเป็นเรื่องลบหรือเปล่า
ใช่ครับครับ และนี่ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจเหมือนกัน คือคำสอนนี้เขาเสนอมุมมองที่ต่างออกไปเลย
ต่างยังไงคะ
เขามองว่าความรู้สึกโดดเดี่ยว หรือการถูกแยกจากสังคมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นการลงโทษเสมอไปนะครับ
อืม
แต่อาจจะเป็นกระบวนการขัดเกลาที่จำเป็น คล้ายๆกับการเข้าค่ายฝึกพิเศษที่ต้องตัดขาดจากสิ่งรบกวนภายนอก
เพื่ออะไรคะ
เพื่อให้เราได้ยินเสียงนำทางจากข้างใน หรือว่าเชื่อมต่อกับศักยภาพที่ลึกๆของเราได้ชัดเจนขึ้น เหมือนการปรับจูนให้เข้ากับเป้าหมายที่สูงขึ้นไปอีก
มีตัวอย่างไหมคะ
มีครับ ผู้ถ่ายทอดแนวคิดนี้ เขามักจะอ้างอิงถึงบุคคลในประวัติศาสตร์ หรือในตำนานอย่างเช่น โมเสส โยเซฟ กษัตริย์ดาวิด หรือแม้แต่พระเยซู
อ๋อค่ะ
ซึ่งแต่ละท่านเนี่ยก็ล้วนมีช่วงเวลาแห่งความสันโดษก่อนที่จะทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ทั้งนั้นเลย
เข้าใจแล้วค่ะ
ความสันโดษในมุมมองนี้ก็เลยเหมือนการสร้างความแข็งแกร่ง การพึ่งพาตัวเองจากข้างใน แล้วก็ลดการยึดติดกับการยอมรับจากคนอื่นด้วยครับ
โอ้โห เป็นการตีความที่เปลี่ยนมุมมองเรื่องความสันโดษไปเลยนะคะ จากที่รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง กลายเป็นการจัดวางตำแหน่งเพื่อให้เราเติบโตเตรียมพร้อม
ถูกต้องครับ หัวใจหลักก็ยังอยู่ที่การเชื่อมั่นในกระบวนการ แม้ในตอนที่เรารู้สึกโดดเดี่ยวมาก
เป้าหมายคืออะไรคะของการถูกแยกออกมาแบบนี้
ๆ ก็เพื่อสร้างความเข้มแข็งจากข้างในทำให้เราพร้อมสำหรับบทบาท หรือพรหรือจุดประสงค์ที่รอเราอยู่ข้างหน้าครับ
อืม
เป็นการเปิดโอกาสให้เราได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริง แล้วก็ความเชื่อมโยงกับปัญญาญาณหรือพลังสร้างสรรค์ภายในตัวเรา ที่คำสอนนี้เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายใน
ฟังดูแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ ดูเหมือนว่าแก่นที่เชื่อมทั้งสองเรื่องนี้คือพลังอันยิ่งใหญ่ของการจัดการสภาวะภายในจิตใจเราเอง
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจสร้างความรู้สึกถึงสิ่งที่เราปรารถนา หรือการปรับมุมมองต่อประสบการณ์ที่อาจจะดูท้าทายอย่างความโดดเดี่ยว ให้มันกลายเป็นโอกาสพัฒนาตัวเอง
ครับผม ถ้าให้สรุปเชื่อมโยงทั้งสองแนวคิดนี้เข้าด้วยกันนะครับ อาจจะมองได้ว่าสาระสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในกระบวนการที่เราอาจจะมองไม่เห็น
กระบวนการที่มองไม่เห็น
ครับ ไม่ว่าจะเป็นนกลไกการสร้างความจริงผ่านจินตนาการ หรือเหตุผลเบื้องหลังช่วงเวลาแห่งความสันโดษก็ตาม คือมันเน้นให้เราให้ความสำคัญกับโลกภายในตัวเรามาก
มากกว่าที่จะตัดสินทุกอย่างจากสถานการณ์ภายนอกที่เห็น
ๆ ถูกต้องครับ มากกว่าจะตัดสินจากสิ่งที่ปรากฏอยู่ภายนอกอย่างเดียว
เป็นมุมมองที่ชวนให้คิดตามมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ต่อยอดมาจากแนวคิดนี้เลยนะคะ คือ
ครับ
ถ้าสภาวะภายในของเรามันมีอิทธิพลต่อความเป็นจริงภายนอกได้มากขนาดนั้นจริง ๆ มันพอจะมีความเชื่อหรือการสวมบทบาท assumption อะไรบ้างที่เราอาจจะยึดถืออยู่โดยไม่รู้ตัว แล้วมันกำลังก่อร่างสร้างประสบการณ์ชีวิตปัจจุบันของเราอยู่เงียบๆหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆครับ